เวลาเราพูดถึง AI ที่กำลังบูมมาก ๆ ตอนนี้ เรามักจะนึกถึงโมเดลที่ฉลาดล้ำ หรือ GPU ที่ทรงพลังใช่ไหมครับ แต่เรามักจะลืมรากฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งไปเลย นั่นก็คือการจัดเก็บข้อมูล เบื้องหลังความฉลาดของ AI เนี่ย คือความกระหายข้อมูลที่ไม่สิ้นสุดเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของการจัดเก็บข้อมูล ที่คอยขับเคลื่อนวงการ AI อยู่เบื้องหลังกัน เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด เราจะเริ่มจากการดูสเกลข้อมูลที่ AI ต้องการก่อนว่ามันมหาศาลขนาดไหน จากนั้นจะไปทำความรู้จักกับเครื่องมือจัดเก็บข้อมูลหลักๆ 4 แบบ ก่อนจะไปดูกันว่าการวางกลยุทธ์ที่ดีมันสำคัญกว่าการมีเครื่องมือแพงๆ ยังไง และสุดท้ายเราจะเอาทุกอย่างมารวมกัน เพื่อดูว่ามันทำงานร่วมกันยังไงในโลกของ AI จริง ๆ ในส่วนแรกนี้เราต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงข้อที่สำคัญที่สุดกันก่อนครับ นั่นก็คือ ปริมาณข้อมูลที่ AI ต้องการเนี่ย มันไม่ได้แค่เยอะนะ แต่มันเยอะในระดับที่ท้าทายขีดจำกัดของเทคโนโลยีที่เราเคยมีมาเลยทีเดียว ลองดูตัวเลขนี่สิครับ 0.5 เทราไบต์ นี่คือข้อมูลจากกล้องแค่ตัวเดียว บนรถคันเดียว ในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเป็นรถยนต์ไร้คนขับหลายล้านคันล่ะ หรือข้อมูลจากทุกอีเมล ทุกข้อความที่ถูกสร้างขึ้นทุกๆ วินาทีทั่วโลกล่ะครับ มันคือวัตถุดิบปริมาณมหาศาลที่ AI ต้องกินเพื่อที่จะฉลาดขึ้น และมันก็หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดเลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญมันก็เลยตามมาว่า แล้วไอ้ข้อมูลมหาศาลขนาดนี้มันไปอยู่ที่ไหนกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เราจะจัดเก็บมันยังไง ให้ AI สามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีที่ต้องการ คือไม่ใช่แค่เก็บนะครับ แต่ต้องพร้อมใช้งาน และต้องเร็วพอที่จะตามความเร็วของ GPU ให้ทันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย storage สำหรับ AI มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความจุอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันคือการหาจุดสมดุลที่ลงตัวมาก ๆ คือต้องเร็วพอที่จะป้อนข้อมูลให้ GPU ได้ทัน ขยายได้แบบไม่สิ้นสุด ยืดหยุ่นพอให้หลายแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ได้ แชร์ได้ทั่วทั้งระบบ และที่สำคัญต้องปลอดภัย ข้อมูลห้ามหาย การจะทำให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ ถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ พอเราเห็นภาพความท้าทายแล้ว ก็ได้เวลามาเปิดกล่องเครื่องมือของเรากันแล้วครับ ในนี้จะมีเครื่องมือหลักๆ อยู่ 4 ชนิดสำหรับจัดการกับข้อมูล ซึ่งแต่ละชนิดก็มีจุดเด่นและหน้าที่ต่างกันไป เหมือนกับที่เราไม่ใช้ค้อนไปตอกสกรูนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ เลยนะ ลองนึกตามแบบนี้ครับ Local Storage ก็เหมือนลิ้นชักที่โต๊ะทำงานส่วนตัวของเรา เร็วสุดๆ แต่ใช้ได้คนเดียว NFS คือตู้เก็บเอกสารกลางของออฟฟิศที่ทุกคนเดินมาหยิบใช้ได้ Parallel เปรียบเสมือนสายพานการผลิตความเร็วสูงที่ทุกคนช่วยกันทำงาน และสุดท้าย Object Storage ก็คือโกดังสินค้าขนาดยักษ์ที่เก็บของได้แทบไม่จำกัด เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแต่ละอย่างกัน มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย local storage หรือว่าพื้นที่จัดเก็บในเครื่องนั่นเองครับ มันเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยทำให้เร็วและแรงมาก แต่ข้อเสียสำคัญเลยก็คือมันแชร์ไม่ได้ ถ้าหลายคนอยากใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน ก็ต้อง Copy ไปไว้ในเครื่องของแต่ละคน ซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ตัวต่อมาคือ NFS หรือระบบไฟล์เครือข่าย ตัวนี้แหละครับที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการแชร์ข้อมูล มันทำให้เซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ตัวมองเห็น และเข้าถึงไฟล์ที่เก็บไว้ส่วนกลางได้ เหมือนเป็นไฟล์ในเครื่องของตัวเองเลย เป็นระบบที่เสถียรและเป็นมาตรฐานทำให้ทีมพัฒนา AI สามารถทำงานร่วมกันบนชุดข้อมูลเดียวกันได้สบาย ๆ เลยครับ แต่ถ้าเราอยากได้ทั้งความเร็วสูงสุด และขนาดที่ใหญ่มาก ๆ ล่ะคำตอบก็คือ ระบบไฟล์แบบขนานครับ ลองนึกภาพการซอยไฟล์ใหญ่ ๆ ออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วให้หน่วยเก็บข้อมูลหลายสิบหรือหลายร้อยตัว ช่วยกันอ่านพร้อม ๆ กัน เหมือนสายพานการผลิตที่ทุกคนรุมทำงานชิ้นเดียว นี่แหละครับ คือหัวใจของการฝึกโมเดล AI ขนาดใหญ่ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด และสุดท้าย Object Storage ต้องบอกว่านี่คือพระเอกตัวจริงของยุค Big Data เลยครับ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการขยายขนาดแบบไร้ขีดจำกัด มันไม่สนใจโครงสร้างโฟลเดอร์ แต่เก็บทุกอย่างเป็น Object ที่มีรหัสเฉพาะตัวทำให้เราสร้างคลังข้อมูลขนาดเพตาไบต์หรือเอ็กซาไบต์ได้ นี่คือเทคโนโลยีเบื้องหลังคลังข้อมูลบนคลาวด์ขนาดมหึมาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบทั้ง 4 อย่างแล้ว แต่คำถามที่สำคัญกว่าจะใช้อันไหนดีก็คือ เราจะใช้มันยังไงให้มันเวิร์กที่สุดต่างหาก เพราะความจริงก็คือมันไม่ใช่การแข่งกันว่าระบบไหนดีที่สุดนะครับ แต่คำตอบที่ฉลาดที่สุดเลยก็คือ ไม่ต้องเลือกแค่อย่างเดียว แต่เอาข้อดีของทุกระบบเนี่ยมารวมกัน สร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบลำดับชั้น ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัวครับ แล้วไอ้สถาปัตยกรรมที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ลองนึกภาพพีระมิด 3 ชั้นตามนะครับ ชั้นบนสุดเลยคือ Cache Tier ที่เร็วปานสายฟ้าอยู่ติดกับหน่วยประมวลผล ชั้นกลางคือ Performance Tier ที่เป็นเหมือนเวทีหลักสำหรับการฝึก AI และชั้นล่างสุดคือ Capacity Tier หรือคลังข้อมูลขนาดยักษ์ที่เก็บทุกอย่างเอาไว้ การออกแบบแบบนี้ทำให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทุกโลก ทั้งความเร็ว ความจุ และความคุ้มค่าเลยครับ ทีนี้การจะสร้างพีระมิดข้อมูลที่ว่าให้มันสมบูรณ์แบบได้ เราก็ต้องตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับข้อมูลของเราให้เคลียร์ซะก่อนครับ เช่น ใครจะใช้ ใช้อย่างไร ใช้บ่อยแค่ไหน และต้องเก็บไว้นานเท่าไหร่คำตอบของคำถามพวกนี้ล่ะครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะใช้เทคโนโลยีอะไร ในแต่ละชั้นของพีระมิดข้อมูลของเรา มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปหัวใจของเรื่องนี้ได้ดีมากๆ เลยครับ เขาบอกว่า อัตราเร็วในการเข้าถึงข้อมูล มักจะสัมพันธ์กับระยะทางจาก GPU ยิ่งใกล้ยิ่งดี เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการมี Cache Tier ที่เป็น local storage อยู่ใกล้หน่วยประมวลผล ถึงสำคัญมาก เพราะมันช่วยลดภาระของระบบส่วนกลาง และเพิ่มความเร็วในการฝึกโมเดลได้อย่างมหาศาลเลย โอเค เมื่อเรามีทั้งเครื่องมือและกลยุทธ์แล้ว ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า ทั้งหมดนี้มันจะทำงานร่วมกันยังไง เพื่อให้ศูนย์ข้อมูล AI ของเราเนี่ยฉลาดขึ้น เร็วขึ้น และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเทรน AI หัวใจสำคัญเลยก็คือประสิทธิภาพการอ่านข้อมูลให้เร็วที่สุด แต่พอโมเดลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การเขียนก็กลายเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะการบันทึก checkpoint หรือก็คือการเซฟความคืบหน้าของการฝึกนั่นแหละครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เราจะได้ไม่ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ดังนั้นระบบที่ดีในปัจจุบันต้องเก่งทั้งอ่านและเขียนครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าในโลกความจริงเนี่ยเราไม่ได้เทรน AI แค่ทีละโมเดล แต่เป็น 10 10 หรือร้อยๆ โมเดลพร้อมกันบนโครงสร้างพื้นฐานเดียวกัน ลองนึกภาพความต้องการในการอ่านและเขียนทั้งหมดที่เราพูดมาคูณด้วย100ดูสิครับ มันคือความโกลาหลของข้อมูลที่ต้องถูกจัดการอย่างมีระบบระเบียบขั้นสูงสุดเลย ด้วยความซับซ้อนขนาดนี้ การจะมานั่งเลือกฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ มาประกอบเอง มันก็เหมือนต่อเลโก้ที่ไม่มีคู่มือเลยครับ ทั้งเสี่ยง ทั้งเสียเวลา นี่เลยเป็นที่มาของแนวคิด Validated Storage Partner ครับ ซึ่งก็คือพันธมิตรที่ทำงานร่วมกับผู้ผลิต GPU อย่าง NVIDIA เพื่อทดสอบและรับรองแล้วว่าทุกชิ้นส่วนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมือนกับการซื้อรถที่ประกอบเสร็จจากโรงงาน แทนที่จะต้องมาสร้างเองทีละชิ้น ประโยชน์ที่ได้เนี่ยหรอครับ ชัดเจนมาก ๆ ตั้งแต่การทำงานที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ ประสิทธิภาพที่ถูกปรับจูนมาอย่างดี ความน่าเชื่อถือที่ผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มงวด ไปจนถึงการช่วยลดต้นทุนและเวลาในการติดตั้ง พูดง่าย ๆ ก็คือ เป็นการลดความเสี่ยง และทำให้การสร้างศูนย์ข้อมูล AI เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มาถึงตรงนี้ ในเมื่อความกระหายข้อมูลของ AI มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วขีดจำกัดของเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลของเราละมันอยู่ที่ไหน นวัตกรรมขั้นต่อไปที่จะมาปลดล็อกศักยภาพของ AI ในอนาคตจะเป็นอะไร เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความฉลาดของ AI ในวันพรุ่งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราจะสามารถหาที่เก็บข้อมูลให้มันได้เพียงพอหรือไม่ นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ